คือใครๆก็อ่านออกนะว่า
อืม
ต้องการก็คือนิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเพราะเปิดอ้าซ่าไปขนาดนั้น
ครับ
แต่ประเด็นก็คืออ้าวก็ในเมื่อเจตนาฝ่าฝืนกฎหมายแล้วถ้านิรโทษกรรมครั้งนี้โดยยังไม่มีสำนึกอะไรเลยเนี่ย
อืม
มีหลักประกันอะไรว่าจะไม่ทำอีกอ่ะ
อืม
นอกจากนี้ทนายเชาว์มีขวดฮะ
ครับทนายเชาว์เองนะครับก็เป็นอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็พูดกับ TOPNEWS เนี่ยนะครับบอกว่าที่แท้เนี่ยต้องการมีเจตนาที่จะลบล้างม หนึ่งหนึ่งสอง ช่วยคนที่กำลังติดคุกซึ่งเป็นประเด็นที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยสสบัญชีรายชื่อและก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ยื่นร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะครับแก่ผู้ที่กระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนนะครับซึ่งกฎหมายนี้เนี่ยผ่านการพิจารณาและถ้ากฎหมายนี้ผ่านการพิจารณาและประกาศใช้จะทำให้ผู้ที่กระทำผิดโดยมีเหตุจูงใจทางการเมืองระหว่างการชุมนุมพ้นจากความผิดแล้วก็ความรับผิดด้วย ทนายเชาบอกว่าส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลในการจะยื่นร่างพรบนี้นะครับเชื่อว่ามีวาระซ่อนเร้นอยู่เรื่องเดียวคือการนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มจำเลยคดีหนึ่งหนึ่งสองครับ
ได้เสนอนิรโทษกรรมกฎหมายนิรโทษกรรมขึ้นมาเนี่ยมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถ้าจะ มองเห็นในเรื่องของการที่จะยัดไส้ มาตราหนึ่งหนึ่งสองผมจับ ประเด็นได้หลายๆประเด็นก็คือ คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยกำลังเข้มงวดเข้ามาทุกขณะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับล่าสุดก็คือเรื่องของทนายอานนท์ นะครับซึ่งถูกศาลชั้นต้นจำคุก ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองจำนวนสี่ปี ปัญหาหลักของพรรคก้าวไกลก็คือ ยังมี กลุ่มบุคคลสำคัญนะครับซึ่งกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ได้รับการปูนบำเหน็จนะครับ ให้เป็นผู้สมัครของสสพรรคก้าวไกล แล้วก็ได้รับการเลือกตั้ง เช่นคุณชนทิชาอย่างเนี้ยนะครับแล้วก็คุณไอซ์รัชนก และถ้าจำไม่ผิดก็ยังมีโตโต้ใช่ไหมฮะอีกหลายคน นะครับซึ่งกำลังเข้าสู่กระบวนการ คือคดีอยู่ในชั้นศาลทั้งนั้นนะครับรออีกเดือนสองเดือนสามสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยจะตัดสินทั้งนั้นพรรคก้าวไกล
นี่ทนายเชาเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าจริงๆเนี่ยมีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะฮะคือหนึ่งแสดงความสำนึกผิดโดยทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคลสองคือการรับสารภาพต่อศาลว่าที่ทำไปเนี่ยถูกปั่นหัวจากการฟังหรืออ่านชุดข้อมูลที่บิดเบือนมาถ้าอ้างอิงข้อมูลที่รับมาด้วยเนี่ยหรือว่าซัดทอดไปถึงตัวการคนที่เสี้ยมอยู่ข้างหลังอย่างมีเหตุผลและน่าเชื่อถือด้วยแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีในการพิจารณาโทษเป็นอย่างมาก
ออกนะครับผมเขียนไปหลายครั้ง ผมเสนอไปหลายครั้ง ในเรื่องเยาวชนก็ดีที่หลงผิด ถูกเสี้ยมก็ดีถูกปั่นหัวก็ดีให้หลงผิดไปในชุดความคิดว่าสถาบันเนี่ย เป็นอันตรายต่อประเทศไทยสถาบันเป็นอุปสรรคต่อการปกครองต่อระบอบประชาธิปไตยอะไรทำนองนี้ถ้าเข้าใจผิด และหลงผิดไปกับชุดความคิดเหล่านี้กลับตัวรับสาภาพ ศาลให้อภัย แล้วก็สถาบันก็ให้อภัยไม่ใช่ไม่ให้อภัยไม่จำเป็นต้องไปนิรโทษกรรมเลย
ทนายเชาเนี่ยฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่านอกจากสองช่องทางนี้อย่าคาดหวังคำหวานที่บอกว่าจะรอแก้ไขหรือว่ายกเลิกม
ครับ
หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครองท่านยังเป็นคนหนุ่มสาว ยังมีโลกภายนอกที่สวยงามให้ทำอีกเยอะลองเปิดตาดู
ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องที่จะนิรโทษกรรม
ครับ
นะคือใครๆก็อ่านออกนะว่า
อืม
ต้องการก็คือนิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ เพราะเปิดอ้าซ่าไปขนาดนั้น
ครับ
แต่ประเด็นก็คืออ้าวก็ในเมื่อเจตนาฝ่าฝืนกฎหมาย
อืม
แล้วถ้านิรโทษกรรมครั้งนี้โดยยังไม่มีสำนึกอะไรเลยเนี่ย
อืม
มีหลักประกันอะไรว่าจะไม่ทำอีกอ่ะ
อืม
นะ นี่คืออีกหนึ่งปมที่กลายเป็นฟืนสุมเข้ามาในสถานการณ์การเมือง
ครับ
นะ